สวัสดีครับพี่น้ำผึ้งครับ
สวัสดีจ้ะเจอรี่อ่า
ครับ โอ้โหพี่ทำอะไรเลยครับเอาแว่นกันแดดออกมาเยอะแยะเลยครับ
ว่างๆพี่ก็เลยมาเลือกแว่นตาดูอะจ้ะว่าจะเลือกอันไหนดีที่จะใส่แล้วมันเข้าแล้วก็เหมาะกับชุดนี้
นี่ก็เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งของแว่นกันแดดนะครับที่ช่วยอัพลุคและสไตล์การแต่งตัวของเราให้ดูโดดเด่นแต่จริงๆแล้วแว่นกันแดดมีประโยชน์อีกมากมายครับพี่พึ่ง
อืม
ประโยชน์หลักๆคือช่วยป้องกันดวงตาจากรังสี ยู วี ซึ่งเป็นตัวทำร้ายดวงตาของเรา นอกจากนี้แว่นกันแดดที่ป้องกัน ยู วี สี่ร้อย ยังช่วยลดการเกิดริ้วรอยบริเวณรอบดวงตาที่มีความบอบบางได้ในระดับหนึ่งแถมยังช่วยป้องกันลมฝุ่นและควันที่อาจทำให้เกิดอาการตาแห้งแสบตาและอาจก่อให้เกิดโรคตาบางชนิดเช่นโรคต้อกระจกต้อลมต้อเนื้อได้อีกด้วยครับ
สารพัดประโยชน์จริงๆ
ใช่แล้วครับจริงๆแล้วการเลือกแว่นกันแดดไม่ใช่เลือกแค่สวมใส่แล้วดูสวยดูดีเท่านั้นนะครับเราจะเลือกถึงคุณภาพในการปกป้องดวงตาของเรานี่สำคัญด้วยครับ
อือฮึ นั่นน่ะสิพี่ถึงได้นะเลือกซื้อแว่นกันแดดที่ร้านที่ได้รับมาตรฐานสากลจริงๆแล้วก็ทำให้เรารู้สึกมั่นใจว่าเราน่ะได้รับแล้วก็ได้ใช้แว่นตากันแดดที่มีคุณภาพ
ถูกต้องเลยครับ
อืม
จะสวยทั้งทีต้องสวยและมีคุณภาพด้วยครับ
แน่นอนแน่นอนอืม สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ